ฝั่งซ้ายมือผมนี้จะเป็นจินน้ำมัน
ตัวโบราณ
ตัวโบราณ แล้วฝั่งขวามือที่เขียวๆนี่จะเป็นชินบัญชรเฉยๆนะครับเนาะ สวยจริงๆเลยนะครับแหม <laughs> สวยมากครับ
เก็บตั้งแม่
อ๋อ
ทำแม่พันธุ์หมด
โอ้ย ครับก็สวัสดีนะครับอยู่กับช่องหมูต้อขอชิลนะครับวันนี้ก็จะพาไปดูบอนสีที่ทางสวน เจ เจ Plant นะครับเขาได้สะสมเอาไว้เป็นบางส่วนเพื่อที่จะทำแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบอนสีที่จะทำเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตนั้นมีความสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวจะพาไปรู้จักเจ๊ปูเจ้าของสวนด้วยไปกันเลยครับไป เจ๊ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่ครับเป็นเจ๊ปูนะครับเจ๊ปูที่เจ้าของสวน เจ เจ Plant นะครับวันนี้นะครับขออนุญาตเจ๊นะครับพาไปดูอ่าที่เจ๊บอกว่าจะเป็นบอนสีที่เก็บสะสมให้บางส่วนจะทำเป็นแม่พันธุ์นะครับอยากไปดูว่าเขามีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเจ๊พาลอง
เพิ่งได้มาเหมือนกัน
นี่เศรษฐีคลองหลวงสองต้นนี้ใช่ไหมครับ
เศรษฐี สองต้นนี้เศรษฐีคลองหลวงค่ะ
อ๋อนี่คือเรา
อันอันนี้ผ่าทำจำนวนไว้แล้วเดือนหน้านี่น่าจะมีพอ
อ๋อต้นต้นแค่นี้ผ่าแล้วเหรอครับผ่าได้แล้วใช่ไหมครับ
เขาเขามีหัวผ่าไว้แล้ว
อ๋อเขามีหัวแล้วก็ผ่าได้ คือทั้งหมดนี่จะเป็น อ่า
บางบางนี่สองต้นนี้คือผ่าไปแล้วแต่แต่
ผ่าไปแล้วแต่ที่เหลือ
พวกนี้ยังไม่โตพวกนี้ต้องต้องรออีกสักประมาณสี่ห้าเดือน
อ๋อพวกนี้คือรอรอเขามีหัวรอเขาได้อายุเราก็จะผ่าโอ้แต่สวยสวยทุกต้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
นี่ชื่ออะไรนะครับ
ทับทิมจันทร์
ทับทิมจันทร์นะครับโอ้
อันนี้สุดบูชา
โอ้แต่เราต้องแยกออกแยกออกนะครับ
สุดบูชา เขาจะเขาจะคล้ายแต่แต่จะไม่ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะต่างกัน
อ๋อ ต้องต้องสังเกตดีๆ
ค่ะ
นะครับ แล้วถัดมาครับเจ๊
อันนี้
ต้นครับ
หางหงค่ะ
ริ้วสวยมากต้นนี้
ไม้อาจารย์มงคลค่ะ
อ๋อของอาจารย์มงคลนะครับเป็นริ้วสวยมาก
ค่ะอันนี้ไปรับมาจากสวนเลย
อันนี้เป็นบอนใบ ใบยาวหรือใบไผ่ครับจะใบ
อันนี้เป็นใบไผ่
ใบไผ่อ๋อ อันนี้ครับเจ๊
อ๋อ
ทำไมสวยนะครับอันนี้คืออะไรทำไม
วัชโลธรค่ะ
มีป้ายขาวมีป้ายชมพูด้วย
ตัวนี้ก็เพิ่งรับมาได้ไม่กี่วัน
เพิ่งรับมาอ๋อ
ค่ะ พอดี
ส่วนนี้นี่
ไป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 เที่ยวชมสวนแล้วเขาแบ่งให้ค่ะค่ะ
ส่วนนี้นี่เข้าเข้าทุกต้นนะเข้าทุกวันเลยครับเข้าทุกอาทิตย์ในบอนสีเข้าทุกอาทิตย์เลยส่วนนี้อันนี้อะไรครับ อันนี้เป็นบอล
เทพเทวาค่ะ
บอลป้ายใช่ไหมครับ
เทพเทวาเป็นบอนป้าย
อ๋อสวยครับสวยมากๆเลย ถัดมา
มณีล้อมเพชร
มะนีล้อมเพชร
เนี่ยมณีล้อมเพชร
ถัดมามณีล้อมเพชร
ค่ะ
ถัดมาอีกนี่คือ
เหลืองมงคลค่ะ
ครับ
เป็นไม้ของอาจารย์มงคลเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นอาจารย์มงคลเหมือนกัน
ค่ะ
ถัดมาต้นนี้ครับมันรถไปป้ายนิดนึงจะเป็น
อันนั้นพรหมพิมานค่ะ
พรหมพิมาน
อันนี้เพิ่งเริ่มเก็บ
และนี่เหมือนกันไหมครับนี่อะไรครับ
เมื่อ อ่าเมื่อก่อนไม่เคยไม่เคยเก็บ
อ๋อนี่อักษรสวรรค์
สไตล์นี้อ่าพอเริ่มเก็บก็เริ่มมีอัปสรสวรรค์มีพรหมพิมาน
พรหมพิมาน
แล้วก็มีรัศมีเงิน
คล้ายๆกันนะครับเจ๊
ถ้าคล้ายๆเขากำเนิดเดียวกันเขาผ่าแผงกันมา
อ๋อ อ๋อพวก เออคือชายชนก็เกิดจากอักษรสวรรค์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เขาเรียกว่าเป็นแก๊งเดียวกัน
แก๊งเดียวกันเอาเลยนะ
ตอนนั้นก็อยากนำเสนอนะ
อ่ะโอ้ย
ในลาปฏิก็สวย
เป็นเป็นงาม เทราปาตรีโอ้ชื่อ
เทราปตรีแล้วก็
ชื่อผมก็เพิ่งเคยได้ยิน
อันนี้ก็ชื่อเต็มๆก็คือพระนางมณีวาสนา
พระนางมณีวาสนา ดูครับทุกคนสวยมาก
เป็นไม้
ๆอ๋อเป็นไม้ป้ายเหรอครับ
ป้ายขาว
อ๋อป้ายขาวด้วย ลองแนะนำให้ผม
อ๋อพวกนี้ก็เบบีที่สะสมมานะ
ครับครับครับ
นี่เพชรราชา
เพชรราชา
เทวกรรมรังรัก
ครับ
อันนี้เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้าน
มงคลปฐม
มงคลปฐม
ตัวนี้ก็รัศมีเงิน
รัศมีเงิน
คลองตาเพชร
ครับ
พรเจ้าสัว
สวยมากๆครับแต่ละต้น
อันนี้เพชรสุวรรณโชติ
เพชรสุวรรณโชติชื่อแต่ละชื่อก็แหมเพราะจริงๆครับไล่ๆต่อเลยครับเจ๊ต้นต้นนี้อะไรครับต้นนี้
ค่ะ เขื่อนสิริกิติ์
โอ้นี่เป็นชื่อเขื่อนก็ยังมีนะครั่บแหม
ใช จ้ะเขื่อนสิริกิติ์
สวยอีกแล้วสวยอีกแล้ว
อันนี้ก็ราชดำเนินชื่อถนนก็มี
<laughs> แหมแต่ละชื่อ
ราชดำเนินเป็นอันนี้เป็นบอลเก่าราชดำเนิน
ครับเป็นวันเก่าด้วยนะครับ
ตัวนี้ก็มณีนาคีรีตัวนี้ตอนโตจะสวยมาก
ครับ
เพราะเขาจะมีด่างมีหลายสีเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะถ้าถ้าถ้าโตเต็มที่นะครับเจ๊
หลายสีมาก ตอนโตเต็มที่จะหลากสีมาก
ครับครับ
นาคีรี
โอเคสวยมากๆเลยนะครับ
เป็นบางส่วน
โอเคครับอย่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบแสบๆตาหน่อยนะออกแบบแดงๆเยอะๆหน่อยนะครับ เจ๊ครับ
นี่ก็แก๊งไม้แดง
แกงไม้แดง ต้นแรกเลยครับเจ๊ฝั่งนี้ครับเจ๊
อันนั้นเป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ นี่จุดๆสวยๆถัดมา
ลูกไม้แต่อันนี้ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองนี่นะครับศิลาหุ้มทอง โอ้สวยจริงๆเลยขอยกนะครับอืม สวยมากและอันนี้แหละครับเจ๊
อันนั้นเป็นพันท้ายนรสิงห์เป็นบอนเก่า
บอนเก่า
ค่อนข้างหายาก
นี่อันนี้ก็ตัวหนึ่งที่น่าสะสม
ถ้าเขาโตเต็มฟอร์มแล้วเขาจะกัดสีแดงเต็มใบแล้วขอบจะเป็นสีขาวเขียว
นั่น สวยจริงๆเลย พอถัดๆมาอันนี้แดงๆเหมือนกันครับต้องแยกให้ออก
อันนั้นเป็นชินบัญชรโบราณ
ชินนะบัญชรโบราณโอ้มีโบราณด้วย
มีโบราณด้วย
โอ้ย แค่ชื่อนี้ก็เป็นสิริมงคลแล้วนะครับแค่ชื่อนี้ครับเนาะ คือ ถ้าใครมีบอนสี ถ้าใครมีบอนสีนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสะสมเพราะว่าชื่อเขาก็เป็นสิริมงคลกับเราด้วยนะครับ ต้นนี้ก็น่าสะสมอีกต้นหนึ่ง
มีแบบไม่โบราณก็มี
มีแบบไม่โบราณก็มีต้นไหนครับ
ก็ชินบัญชร
ชินบัญชรเฉยๆอ๋อแต่มันก็
เนี่ย
อ๋อ อ๋อเจ๊ครับ เขาก็แตกต่างกันอยู่นะครับเจ๊
อันนี้เขาโตไปก็จะกัดสีชมพูเต็มใบ
นี่นะครับ จะเป็นใบลักษณะนี้
ค่ะกัดสีชมพู
เดี๋ยวขออนุญาตเทียบกันหน่อยนะครับเจ๊
ได้
ระหว่างตัวโบราณกับตัวชินบัญชรเฉยๆนะครับเนาะ
ค่ะ
ฝั่งซ้ายมือผมนี้จะเป็นชินบัญ
ตัวโบราณ
ตัวโบราณ แล้วฝั่งขวามือที่เขียวๆนี่จะเป็นชินบัญชรเฉยๆนะครับเนาะ
ค่ะ
อืมเขามีเสน่ห์ที่แตกต่างกันมากครับ อืม สวยจริงๆเลยนะครับ อสงไขยนี่แหละครับ <laughs> ที่ผมไปที่ผมไปโดนไม่เชิงไปโดนหลอกมานะครับ ความรู้น้อยนะครับ คือเขาบอกว่านี่ก็เป็นอสงไขยนะครับแล้วที่ก็ ที่เขามี เอาอสงไขยนี่เป็นบอนป้ายใช่ไหมครับ
จ้ะนี่ด้วย
อันนี้คือ
ต้นหนึ่งเหมือนกัน
สวยจริงๆเลยนะครับแหม <laughs> สวยมากครับ
เก็บตั้งแม่
อ๋อ
ทำแม่พันธุ์หมด
โอ้ย สวยจริงๆครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูถัดๆมาอีกแล้วกัน ละลานตาลานตา สวยจริงๆครับ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะถามต้นไหนดีนะครับ
มาแนะนำให้อันนี้
อ่ะครับ เจ๊แนะนำเลยครับ
ทรัพย์เจริญ
ทรัพย์เจริญนี่ก็เป็นบอนป้าย
ว่า
เป็นเชิงเชิง แถวแถวมาจาก คล้ายๆพวกอับสรสวรรค์ไหมครับ หรือคนละกอ
ไม่ใช่
คนละเหล่าคนละกอเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ลักษณะ สวย
เขาจะคล้ายๆบัวสวรรค์
ครับอ๋อไปทางบัวสวรรค์สวยจริงๆเลย อันนี้จะเป็น
เทเวศนฤมิต
เนี่ย แค่ชื่อก็สวยแล้วครับ
เทเวศนฤมิต
อ๋อครับ
อ่ะเอาไป
ครับ
คู่กับเทพเทวฤทธิ์
ฮึบ คนละตัวอันนี้
อันนี้เทเวศนฤ
เทเวศนฤมิต
อ่า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรนะครับ เทพ
เทพเทวฤทธิ์
เทพเทวฤทธิ์มีไหมครับเจ๊
มีแต่ว่าน่าจะอยู่ในกรงขังเดี่ยว
<laughs> อ๋อเป็นตัวที่แรเหมือนกันใช่ไหมครับเจ๊แหม สวยมากๆเลยครับเจ๊ อืม อืม โอเคครับ
ก็อย่างที่บอกอ่ะ
ครับ
นี้อยู่ที่ประมาณสามร้อยสี่สิบชนิด
อยู่อยู่ที่สวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแค่บางส่วนนะครับ ที่เราจะมาให้ดูที่เจ๊แบบว่า
แค่บางส่วน คือถ้าถ้าจะพาดูทุกต้น
โอ
คงไม่ไหว้อะค่ะ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเจ๊ปูนะครับ ที่อ่าเจ๊บอกว่าวันนี้มาสิลองเจ๊จะลองเปิดอ่า ตู้บอนสีที่เจ๊ลองเก็บให้ดูว่าเป็นแม่พันธุ์ที่เจ๊จะเก็บอนาคตโอ้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ต้องห่วงด้วยนะครับ
ตู้หวงด้วย
วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้มาดูอ่าบอนสีที่สวยๆงามขนาดนี้นะครับเนาะแต่ว่า ก็อย่างว่าแหละมันมีมากกว่าสามร้อยกว่าชนิดนะครับ
มีมามีอีก
วันนี้ก็เอามาเปิด
ตู้ตู้อื่นๆไว้รอบหน้า
ไม่ <laughs> วันนี้ก็
ตู้อื่นไว้รอบหน้า
มาเปิดดูแบบว่าเป็นไม้สะสมที่ว่าจะเก็บอ่าไปทำแม่พันธุ์ในอนาคตแล้วกัน วันนี้ก็โอ้โหสวยจริงๆนะครับ คืออยากให้ทุกคนมา ดูนะครับ ดูคลิปนี้สวยจริง ถ้าดูในคลิปว่าสวยแล้ว มาดูเปิดตู้ดูของจริงนี่ เราสวยจริงๆครับผมบรรยายไม่ถูกนะครับ เอาเป็นว่าขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ก็ใครที่ดูคลิปของผมมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการดูความสวยงามของบอนสีนะครับ ก็เอาไว้ติดตามคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีขอบคุณเจ๊ปูมากๆนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ก็ขออย่าลืมไปกดติดตามช่องหมูต้อขอชิวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะแล้วก็ติดตามผมคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ